สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้ผมเพิ่งไปเช่าเหรียญหลวงปู่ทวดมานะครับ รุ่นสามบล็อกลึกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ เลยเอามาให้แบ่งปันกันชมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่เหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่เหรียญเจ้าของเก็บไว้อยู่ในอัลบั้มไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ รมดำเดิมๆจมูกโด่งกิ๊บเลยนะครับ แดงจมูกนิดเดียวเลยนะครับ นี่ มาให้ชมกันตัวตัดดูง่ายเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ นี่ เส้นสายชัดเจนนะครับ คมชัดผิวตึงเลยนะครับ มีเปิดเปิดแดงๆบ้างนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับ เล่นกันหลักหมื่นนะครับ นี่ใครไปเจอสภาพอย่างนี้ ยินดีรับเช่านะครับ นี่ นี่มาเลยมาแบ่งปันพี่น้องให้ชมกันนะครับ นี่ นี่ให้ดูชัดๆนะครับ เหรียญแห้งเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยไม่ แต่เหรียญอาจจะโดนจับโดนอะไรมาบ้างนะครับ เนี่ยเลยมีเปิดเปิดเนี่ยนะแต่เหรียญไม่ได้ทำไม่ได้โดนใช้งานเลยนะครับ เนี่ย สวยกิ๊บเลยครับเนี่ย ก็เลยวันนี้มาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับ จะมีของดีๆมาแบ่งปัน มีแบ่ง ความรู้มาให้ชมกันนะครับ นี่สวยจริงเลยนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นสามบล็อกลึกนะครับ นิยมนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ สายฝนเส้นสายชัดเจนเลยนะครับนี่ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม